สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ OKMD Family ค่ะ พบกับดิฉันกนกวรรณ ยีหวังเจริญค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อที่น่าสนใจที่เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ กับหัวข้อโอกาสของไทยในรอบ สามสิบ ปีที่หายไป กับนโยบายใหม่ของประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ หลังจากเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิซ อัลซาอูด มกุฎราชกุมารของประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ได้เชิญทางการไทยเข้าหารือเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ กว่าปีที่รัฐบาลไทยนะคะ ได้เดินทางไปเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทำให้ทั้งสองประเทศนะคะ กลับมามีความสัมพันธ์อันดีกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะส่งผลกระทบกับประเทศทั้งสองอย่างไรบ้าง วันนี้เราลองมาดูข้อมูลกันค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักประเทศซาอุดิอาระเบียกันสักเล็กน้อยนะคะ ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ปกครองโดยระบบกษัตริย์นะคะ กษัตริย์องค์ปัจจุบันนะคะ มีพระนามว่าสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิซ อัลซาอูดนะคะ ซาอุดิอาระเบียนะคะ เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ สิบสี่ ของโลกนะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว่า สองล้านหนึ่งแสน ตารางกิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ในแถบตะวันออกกลางค่ะ มีพรมแดนนะคะ ติดกับประเทศอาหรับต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจอร์แดนนะคะ อิรัก คูเวต กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เยเมน แล้วก็โอมานค่ะ รวมทั้งติดกับพรมแดนธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลแดง อ่าวอาหรับ แล้วก็อ่าวเปอร์เซียค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นทะเลทรายค่ะ ประชากรมีมากกว่า สามสิบห้า ล้านคนค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อชาติอาหรับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลามค่ะ โดยมีภาษาอาหรับเป็นภาษาราชการนะคะ โดยมีเมืองหลวงชื่อกรุงริยาดนะคะ แล้วก็มีเมืองสำคัญสำคัญทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นเมืองมักกะฮ์ เมืองมาดีนะห์นะคะ แล้วก็มีเมืองท่าที่สำคัญได้แก่เมืองเจดดาค่ะ แล้วเมื่อเราพิจารณาในมุมมองของทางเศรษฐศาสตร์นะคะ เราก็จะพบว่าทำไมประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยถึงได้กลับมาคืนดีกับประเทศไทยนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยกำลังดำเนินนโยบายที่สำคัญนะคะ ก็คือ Vision สองศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ซึ่งมีความสำคัญกับประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างมากนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศของเขาเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ แต่นโยบายดังกล่าวนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสร้างรายได้ของประเทศในระยะยาวค่ะ ซึ่งจะมีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามกันในวันนี้ค่ะ ประเด็นแรกนะคะก็คือเป็นการเพิ่มการส่งออกสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำมันนะคะจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าประเทศของเขาเนี่ยพึ่งพาการส่งออกน้ำมันประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดนะคะ ซึ่งนโยบายนี้ก็จะเป็นนโยบายที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศของเขาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะเป็นประเด็นที่ไทยจะได้ประโยชน์เนื่องจากว่าประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะจะใช้รายได้ของการส่งออกน้ำมันเนี่ยมาขยายการลงทุนในประเภทอื่นๆบ้างนะคะ ซึ่งไทยเนี่ยถือเป็นทำเลทองที่ดีนะคะในการลงทุนแห่งหนึ่งของอาเซียนเลยทีเดียวนะคะ ในแง่ของการเจริญเติบโต การเชื่อมต่อกับหลายๆประเทศในแถบอาเซียนนะคะ รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่พัฒนาไปแล้วอย่างมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของนโยบายการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายต่างๆ ก็ถือว่ามีความสำคัญมากค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เป็นการสร้างโอกาสในการลงทุนระหว่างกันนะคะ ในกลุ่มธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นธุรกิจพลังงานปิโตรเคมี แล้วก็ธุรกิจอื่นๆค่ะ รวมถึงการที่บริษัทต่างๆในซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะย้ายสำนักงานใหญ่หรือว่า Headquarter นะคะ มายังภูมิภาคนี้ ซึ่งก็หมายถึงมาที่ประเทศไทยด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการส่งออกของไทยนะคะ ไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียที่จะกลับมาคึกคักกว่าเดิมค่ะ ประเด็นที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการลดอัตราการว่างงานนะคะ จากระดับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งผู้ที่มีความต้องการในตำแหน่งงานนะคะ สามารถมาลงทะเบียนเป็นผู้ว่างงานได้นะคะ แล้วก็บริษัทเอกชนต่างๆของเขาเนี่ยจะมีบทบาทในการรองรับตำแหน่งงานที่เหมาะสมให้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประเด็นของแรงงานไทยเนี่ยก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการที่จะไปทำงานยังประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ แต่อาจจะต้องเป็นแรงงานที่มีฝีมือแล้วก็มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยรัฐบาลซาอุเนี่ยตั้งเป้าว่ามีความต้องการแรงงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านคนนะคะ ซึ่งไทยเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการส่งออกแรงงานออกไปได้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะแรงงานในภาคบริการนะคะ โรงแรม ธุรกิจเพื่อสุขภาพนะคะ รวมถึงการก่อสร้างในโครงการขนาดใหญ่ค่ะ ถัดมานะคะ ประเด็นสำคัญถือเป็นหัวใจของนโยบาย Vision สองพันสามสิบ นั่นก็คือเรื่องของ นีโอมนะคะ หรือเมืองไฮเทคแห่งอนาคตค่ะ ซึ่งใช้งบลงทุนในการก่อสร้างนะคะ ราวๆประมาณ ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ที่มังกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานนะคะ เปิดตัวผังงานก่อสร้างเมืองใหม่นะคะ ซึ่งใช้อาณาบริเวณรวมกัน สาม ประเทศ ควบคุมพื้นที่ไปถึงอียิปต์แล้วก็จอร์แดนด้วยนะคะ เป็นพื้นที่กว่า สองหมื่นหกพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรค่ะ ตั้งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ของประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ เมืองอนาคตแห่งใหม่นี้นะคะ จะเป็นเขตปกครองพิเศษค่ะ ประกอบไปด้วยเขตอุตสาหกรรมดิจิทัลที่ควบคุมทุกอย่างด้วยระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็หุ่นยนต์ค่ะ พลังงานที่ใช้ในเมืองนะคะ จะผลิตจากกระแสลมและก็แสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งการเงินและการลงทุนทั้งหมดนะคะ จะมาจากกองคลังของประเทศค่ะ ซึ่งหลักๆก็คือธุรกิจน้ำมันนั่นเองนะคะ โดยมีกฎหมายแล้วก็การเรียกเก็บภาษีแบบพิเศษนะคะ และจะเป็นเมืองที่ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ นอกจากที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ยังมีนโยบายที่น่าสนใจอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของการเพิ่มจำนวนการรับผู้แสวงบุญต่อปีนะคะ จากปีละ แปด ล้านคนนะคะ ไปเป็น สามสิบ ล้านคนค่ะ นโยบายการนำระบบกรีนการ์ดนะคะ มาใช้ภายใน ห้า ปี เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติที่มีสิทธิ์ในการใช้ชีวิต แล้วก็การทำงานในราชอาณาจักรในระยะยาวด้วยค่ะ ประเด็นถัดมานะคะ ก็คือประเด็นของการท่องเที่ยวค่ะ เรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นเสาหลักอย่างหนึ่งนะคะ ของโครงการ Vision สองพันสามสิบ ค่ะ เนื่องจาก ซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านเศรษฐกิจนะคะ ที่จะเป็นอันดับหนึ่งของโลกอาหรับ ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยในเรื่องของการจ้างงานในภาคการท่องเที่ยว แล้วก็การสร้าง จี ดี พี อย่างมีนัยสำคัญค่ะ ทางการซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีการ ประชาสัมพันธ์ทั่วโลกนะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ โดยนำเสนอโบราณสถาน ทะเลทราย แล้วก็ชายหาด รวมถึงเมืองต่างๆที่มีความสำคัญนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในซาอุดิอาระเบียได้ค่ะ ค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ จะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวซาอุดิอาระเบียนะคะ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะเดินทางมาท่องเที่ยวในลักษณะที่เป็น medical tourism มายังประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ถือเป็น destination ที่สำคัญนะคะ ในเชิงการท่องเที่ยวทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ศักยภาพของนักท่องเที่ยวชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ในกลุ่มระดับ High End นะคะ มีการใช้จ่าย ในการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในระดับสูง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลดีสำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของสุขภาพในระยะยาวของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆที่นำมาฝากกัน หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ OKMD ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ OKMD ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช Facebook OKMD ไลน์ แอท แอท โอ เค เอ็ม ดี และอย่าลืมติดตามรายการ OKMD Family ตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ